สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พบพ้อกับผมจ่ากวางครับพี่น้องครับ ก้อยเนื้อเสือฮ้องไห้พี่น้องมื้อนี้ ก้อยเสือฮ้องไห้กับตับรวมใส่กัน มา เอาเลย มาพี่น้อง มาลุยนำกันเลย <laughs> มามืดๆ แน่เนาะพี่น้องรอบนี้ เอาเลือดใส่ลงไป โอ้ ก้อยเสือฮ้องไห้แซ่บๆ เนาะพี่น้องเพิ่นว่า เอาแซ่ไปก่อน โอ้ สิหย่ำขาดบ่เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> จังหวะดิน้อง อุ้ย สีเป็นจั่งใด เอานัวใส่ อุ้ย เอาพริก ข้าวคั่ว เอาปลาใส่ บัดนี้กะขม ใส่ละ เอามีดวางไว้ใส่ <laughs> ขมบัดนี้พี่น้อง เอา โอ้ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อน กะบ่พอกะใส่อันนี้อีกอันหนึ่ง บัดนี้กะเอานี่ใส่ แล้วก็หอม หอม หอม อุ้ย หอม หอมใส่เข้าไป มีลูกโดดนำเลยครับพี่น้อง เอา ใส่ เป็นจั่งใดบัดนี้ <laughs> เป็นจั่งใด คือจั่งว่าแตกจากกัน ก้อยเนื้อเสือฮ้องไห้ครับพี่น้อง เอาตับผสมใส่นำ โอ้ย ซิมก่อน เป็นจั่งใด นิดนึง เผ็ดได้หน่อยนึง เอา พอพี่น้องครับ ส่ำนี้แหละ เอา ขมแล้ว เอานี่ใส่บัดนี้ อันนี้ใบผักใบมน ลูกโดด เอา หอมกระเทียม เอา คนลงไป <laughs> พอพี่น้องครับ มา เดี๋ยวจ่ากวางเอาถาดกัน เอาจานวางก่อน เอาอันเก่านี่แหละ นั่น ยับเข้าว่ะพี่น้อง เป็นจั่งซี่ซะเด้พี่น้อง กันตากล้องจ่ากวางบ่มีครับ จ่ากวางฉายเดี่ยว ตากล้องไปอยู่ยโสแล้ว ไปอยู่ยโสก่อนจ่ากวางแล้ว เอา โอ้ เอาเบิดเลยพี่น้อง เบิด เบิดเลย นั่น มาบัดนี้ มา ผัก เอานี่ใส่ ผัก เอา ใส่เนาะ หมากลิ้นฟ้าจ่ากวาง อ๋อ นี่ๆ หมากลิ้นฟ้า มา มาพี่น้องมา แซ่บๆ กับจ่ากวางครับ อุ้ย ยับนะ <laughs> เอา ได้แล้วล่ะ ยึกยัก ยึกยัก ก้อยเสือฮ้องไห้ครับ กับตับรวมกัน ตับบ่ขาดอยู่เลยพี่น้อง ผักกะเดากำลังออกเด้อครับช่วงนี้ มา หม่องเอิกบักพร้าวมันแก่นๆ จ่ากวางซอยใส่นำเหรอครับ ประมาณว่ามันสิหย่ำยากแน่แต่ว่า คันหย่ำไปแล้วมันก็สิแตกมันๆพี่น้องครับ ซอยตอนใหญ่หลายสิหย่ำบ่ขาด ลืมผักแพรว เอาพี่น้องครับ เมนูก้อยเนื้อเสือร้องไห้นะครับ กับเอิกบักพร้าวนำรวมใส่กันนะครับ แล้วก็เอาตับผสมใส่นำเนี่ยนะครับ เมนูสำหรับผู้แข้วดีๆ เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ที่มักสายบดนะครับ แซ่บอยู่พี่น้องครับ แต่ว่าต้องกินยากแน่จักนิดนึงนะครับ ฝากพี่ต่อน้องทุกๆ ท่านนะครับ มามืดแน่นะครับ ช่วงนี้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อครับพี่น้องครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ ให้กับผมทุกๆ มื้อ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ